You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวที่พักที่โรงแรม Wyndham ปราณบุรีหัวหินค่ะ ห้องที่เราพักวันนี้นะคะก็จะเป็นห้องแบบพูลวิลล่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าห้องพักมานะคะ ก็จะมีโซนที่นั่งเล่นค่ะ มีทีวีจอใหญ่ให้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารเล็กๆน้อยๆค่ะ อันนี้เป็นของเป็นผลไม้นะคะที่ทาง reception เขาให้มาค่ะ ตอนที่เราเช็คอินนะคะ บริเวณนี้คือเป็นที่นอนค่ะ เป็นเตียง king size นะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยหมอน4ใบ แล้วก็หมอนอิงอีก2ใบนะคะ สำหรับด้านนี้คือจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือค่ะ เป็นโต๊ะทำงานนะคะ ส่วนด้านบนก็จะมีพัดลมให้1ตัวค่ะ พัดลมเพดานนะคะ ฝั่งด้านนี้คือเป็นสระว่ายน้ำค่ะ เป็นพูลวิลล่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ พอเปิดประตูออกมาก็จะเจอกับสระว่ายน้ำเลยค่ะ พร้อมกับศาลานั่งเล่นนะคะ อันนี้เป็นห้องพูลวิลล่านะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำให้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นที่นั่งให้2ที่ค่ะ พร้อมร่มกันแดดนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นอ่างน้ำนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำค่ะ พร้อมกับที่ตากผ้าค่ะ เขาบอกว่าห้ามกระโดดนะคะ เพราะว่าสระลึกเพียง 1.2 เมตรเท่านั้นนะคะ คือสระไม่ได้แบบลึกมากนะคะ ก็เลยมีป้ายห้ามกระโดดค่ะ ก็คือเป็นสระที่มีความลึก 1.2 เมตรนะคะ แล้วก็มีการปล่อยฟองน้ำฟูด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ก็คือมันก็จะมีความแบบบุ๋ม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 อยู่ตรงเนี้ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ คล้ายๆจากุซซี่เนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงเหมือนแบบอ่างจากุซซี่นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นศาลานั่งพักผ่อนอยู่ข้างๆสระว่ายน้ำค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงมินิบาร์นะคะ ว่าเขาให้ของอะไรมาบ้างค่ะ อันนี้กลับมาในห้องพักแล้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากค่ะ ต่อไปเรามาดูมินิบาร์บ้างนะคะ เขามีเครื่องชงกาแฟสดมาให้ด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่คือเป็นเครื่องชงกาแฟของเขาเนาะ เรามาดูตรงเก๊ะบ้างนะคะ ว่ามีอะไรเอ่ย มีถ้วยกาแฟนะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำเย็น มีแก้วน้ำร้อน มีกาแฟมาให้3แคปซูลนะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่พอก็คือสั่งได้เรื่อยๆเลย โทรแจ้งพนักงาน แล้วก็สั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณว่าเขาก็ไม่ได้หวงของเนาะ ก็คือถ้าไม่พอนะคะ โซนที่เป็นมินิบาร์เนี่ยค่ะ กาแฟไม่พอชาไม่พอน้ำเปล่าไม่พอก็คือแจ้งบอกน้องพนักงานได้เลยนะคะ เขาก็จะมีน้ำให้4ขวดไว้ก่อน น้ำเปล่านะคะ ถ้าต้องการเพิ่มมากกว่านี้ก็บอกเขาแจ้งเขาไปค่ะ มีการน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในตู้นี้บ้างนะคะ ว่าในตู้นี้มีอะไรนะคะ มีกระจกให้ค่ะ พร้อมกับ โลชั่นกันยุงนะคะ น่าจะยุงเยอะอยู่เนาะ แล้วก็มีตู้เซฟค่ะ มีไดร์เป่าผม อันนี้คือบริการซักรีดนะคะ อันนี้จะเป็น ผ้าที่เอาไว้ใช้กับสระว่ายน้ำนะคะ เอาไว้รองเบาะนั่งตรงบริเวณพูลวิลล่าของเราอะนะคะ ไม่ใช่ ผ้าเช็ดตัวนะคะ เมื่อกี้ค่ะ มีร่ม2อัน มีกระเป๋าเดินชายหาดให้ด้วยนะคะ โอ้ ไม้แขวนเขาน่ารักมากเลยค่ะ ไม้แขวนคือเป็นแบบ ไม้ไผ่ ไม้แขวนคือน่ารักมาก แล้วก็มีเยอะมาก นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น ไม้แขวนอีกนะคะ ไม้แขวนน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อคลุมอาบน้ำค่ะ ให้2ตัวสีขาว มีสลิปเปอร์ให้2คู่เช่นกันนะคะ สลิปเปอร์นี้คือห้ามนำกลับบ้านค่ะ ถ้านำกลับบ้านก็คือ มีราคา 300 บาท อ๋อ ประมาณว่าซื้อกลับบ้านได้นะ 300 บาทนะคะ แล้วก็มีกระจกอยู่ด้าน ซ้ายมือเนาะ ประตูทางด้านซ้ายของตู้เสื้อผ้าก็จะมีกระจกให้เต็มบานนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันบ้าง ว่าห้องน้ำเนี่ยจะว้าวขนาดไหนนะคะ ตรงนี้คือประตู ห้องน้ำนะคะ เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคือสามารถเปิดประตูทะลุออกไปตรงโซนพูลวิลล่าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่างล้างมือเนาะ แล้วก็มีชักโครกนะคะ มี แก้วไว้ให้ ใช้สำหรับแปรงฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นแก้วสำหรับใช้ในห้องน้ำนะคะ อันนี้คือผ้าเช็ดผมค่ะ อันนี้เป็น ผ้าเช็ดตัวนะคะ 2อัน มีสบู่นะคะ สบู่สีม่วง อันนี้คือ body lotion ค่ะ อันนี้คือ liquid soap ก็ สบู่เหลวนั่นเองนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นที่คลุมผม ค่ะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ มีทิชชู่ให้2ก้อนนะคะ ลักษณะของห้องน้ำค่ะ พิเศษกว่าที่อื่นก็คือเปิดประตูออกแบบว่าได้ทะลุไปถึงตรงบริเวณพูลตรงบริเวณพูลเลยค่ะ โซนนี้ก็เป็นโซน shower นะคะ shower เป็นแบบ rain shower ด้วยนะคะ แล้วก็มี อันนี้เป็น shower gel ค่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น shampoo and conditioner แชมพูกับครีมนวดนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานของห้องน้ำก็ทำ เป็นฝ้าแบบว่าทะลุขึ้นไปโปร่งๆเนาะ แล้วก็มีไฟซ่อนฝ้าด้วยนะคะ อันนี้สามารถปิดประตูได้ แต่ว่าถ้าเปิด ก็จะไปเจอกับ อ่างอาบน้ำนะคะ ตรงบริเวณนี้ สามารถปิดเปิดประตูได้เลยตามความสะดวกนะคะ สำหรับโซนนี้ค่ะก็จะเป็นโซนด้านหน้าสุดของโรงแรมนะคะ ด้านหน้าสุดของโรงแรมค่ะจะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะของโรงแรมเนาะ แล้วก็ สระว่ายน้ำเนี่ยค่ะจะติดกับ ส่วนหน้าสุดของโรงแรม ซึ่ง ถ้าเรามองไปเนี่ยนะคะจะเป็นถนนแล้วก็จะเป็นทะเลค่ะ สำหรับอาหารเช้าของเรานะคะ ก็สามารถมารับประทานได้ที่ห้องอาหารเช้า ซึ่งจะอยู่ติดกับตัว สระว่ายน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ห้องอาหารเช้านะคะ ก็มีอาหารหลากหลายเลยค่ะ ก็มีทั้งอาหารไทยนะคะ อาหารนานาชาติเนาะ แล้วก็พวกเมนูตระกูลไข่นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีตัวเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวให้ด้วยเนาะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ เราสามารถเลือกรับประทานได้เลยค่ะ